สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ วันนี้จะมาสุ่มตู้นี้กันครับ ตู้ของ Super Dragon Ball Hero นะครับ เป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะมีกิจกรรมนี้เนาะไอ้ที่มันไป X กับ Super Dragon Ball Hero นะ แล้วก็จะมีตู้กาชาปีละหนนะครับ ปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้าย เหตุผลที่เป็นปีสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าเออซีรีส์นี้มันรู้สึกจะประกาศนะครับประกาศหยุดหยุดทำไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ของ Super Dragon Ball Hero เป็นจักรวาลของการ์ดเกมนะครับเออเป็นเมะโปรโมทการ์ดเกม ซึ่งก็จะมีตัวละครเก่าๆเยอะอะเอาง่ายๆเป็นตัวละครที่ไม่มีในเนื้อเรื่องหลักนะครับ หรือบางตัวละครเนี่ยเป็นตัวที่เราอยากเห็นในเนื้อในเนื้อเรื่องหลัก แต่ในเนื้อเรื่องหลักมันไม่มีอ่ะก็จะมีอยู่ใน Super Dragon Ball Hero เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นปีสุดท้ายแล้ว แต่เป็นปีสุดท้ายที่ค่อนข้างที่จะตัวมัน มันไม่ค่อยเท่เลย มันเท่แค่โกคูครับพูดตรงๆมันเท่แค่ตัวนี้ครับ คือทุกปีเนี่ยมันจะเอาตัวเท่ๆแบบว้าวๆมาตลอดนะ แต่ปีนี้โอ้ปีสุดท้ายทั้งที เอาตัวนี้มาแค่ตัวเดียวที่มีความรู้สึกว่ามันเท่นะครับ อันนี้เป็นโกคูบลูนะครับ ที่ได้รับพลังจากเอ่อต้นไม้อะไรนะ ต้นไม้แห่งจักรวาลนะ อะไรสักอย่างนี่แหละ เออ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้ดูด้วย ดูดูแบบข้ามๆนะครับ เรื่องนี้นะครับ Super Dragon Ball Hero แต่ตัวในเรื่องนี้มันเท่เยอะนะ อ่ะ ตัวนี้อะไรเนี่ย ฟูเหรอ อันนี้ไม่รู้จักเลย อันนี้ก็ไม่รู้จักนะครับ เอออสเหรอวะใช่ปะไม่รู้อ่านชื่อถูกไหม อันนี้ Dark King มิล่านะครับ Dark Dark King ดิมิล่า แล้วก็อันนี้เอ่อ Warrior in Black นะครับ Super Saiyan ไอตัวนี้เนี่ยหลายคนสงสัยว่าเป็นตัวอะไรตัวนี้คือบาด็อกนะครับ เป็นบาด็อกที่ยังไม่ได้เปิดปากนะครับ อันนี้เป็นบาด็อกพ่อของโกคูอะตัวนี้ก็เท่นะครับ จริงๆมันคือบาบาด็อกนะเออบาด็อกบาด็อก มีร่าง มีร่างซูเปอร์ไซย่าสามเลยนะซูเปอร์ซูเปอร์ไซย่าสามโคตรเท่อะแต่ว่าเกมคงจะไม่เอามันแล้วแหละนะครับซูเปอร์ไซย่าสามบาด็อกที่ใส่ชุดเนี้ยเท่อยู่นะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะตู้นี้มันครั้งละห้าสิบเลยวะทำไมมันไม่เอาตัวเท่ๆกว่านี้มาวะนะครับ ไอ้พวกตัวอะไรนะโกฮังแบ็กอย่างเงี้ย เออ เออ แล้วก็อะไรอ่ะ โกโกจิต้าสี่ Limit Break อะไรอย่างเงี้ย เท่ๆไม่เอามา ไม่เอาไอ้ไอ้ตัวนี้มาทำไมเนี่ย เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยไอ้ฟูกับเอออสเนี่ยนะครับโอเคก็บนจะสามนาทีแล้วมา เดี๋ยวจะมาสุ่มกันหลักๆผมอยากได้โกคูนะครับอยากหลักๆเคยผมผมอยากได้แค่โกคูนะ โกคูตัวนี้ อ่ะ ลุยเลยห้าสิบครั้งละห้าสิบไม่มีลดไม่มีฟรีอะไรทั้งนั้น ไป อืม อยากได้โกคูตัวเดียวเลย ตัวอื่นตัวอื่นไม่อยากได้เลยนะ ตัวอื่นมันไม่ค่อยเท่ครับ แต่ผมแนะนำว่าให้เปิดเก็บไว้นะ ตู้นี้เนี่ย เอ้าได้เลยว่ะ ตัวแรกเลย <laughs> โอเค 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 ผมโล่งแล้ว ผมอยากได้แค่โกคูผมได้มาผมโอเค ผมโล่งแล้ว โอเค เอ้ย สองตัว เยี่ยม แจ่มดี จะได้แค่โกคูได้แค่โกคูจริง โอเค เยี่ยม ตู้นี้รู้สึกมันจะการันตี เอส เอส อาร์ เอ่อ ทุก step นะครับ เออ เอส เอส อาร์ ทุก step อ่ะมา ต่อ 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 เฮ้ย ดีว่ะ อยากได้แค่โกคู ได้ ได้โกคูมาสองตัวเลย เอาให้ลุ้งเลยไหมล่ะ เริ่มโลภ ผมมันจะเปิดสัก สามร้อยอ่ะ เออ แต่ตัวอื่นก็น่าเก็บเป็นคอลเลกชันนะครับ แต่ได้โกคูมาแล้วผม ผมโล่งแล้วตอนนี้ นี่เห็นไหม มันจะได้ เอส เอส อาร์ หน้าตู้เนี่ย แน่นอนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ในทุก step ที่เรากดอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่เราจะได้ครบทุกตัวนะ เออ อ่า บาด็อก โอเค เห็นไหมครับ มีสิทธิ์ที่เราจะได้ครบทุกตัวนะสำหรับสายสะสมนะครับ ผมบอกให้คุ้มนะ ตู้นี้เนี่ย สายสะสมคุ้มนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเหลือ เหลือกี่ตัววะ เหลือสองตัวนี้ อ่า ถ้าสองตัวนี้ออกก็จะเป็นการดีมาก ไป จะได้เก็บเพชรไว้รอสิบปีด้วย นะครบรอบสิบปี อืม มาลุ้นกัน บาด็อกซ้ำ มาขอไอตัวสัตว์ประหลาดก็ได้มา อ่า โอเค สัตว์ประหลาดมาแล้ว ผมไม่อยากเปิดเยอะเลยว่ะทุกคน <laughs> คือตู้นี้มันก็เน้นสะสมนะครับ โอเค ได้มาตัวนี้ ไอตัว ไอตัวนี้ก็เท่นะ แต่เหมือนสัตว์ประหลาดไปหน่อย เออ เปิดอีกเท่าไหร่ดีวะเนี่ย เปิดอีกสองรอบแล้วนะครับ อ่ะ ไป เหลือแค่ไอตัว เหลือแค่ฟูนะ นกสีม่วงอ่ะ เปิดอีกสองรอบพอ เก็บเพชรไว้ด้วย คือไอตัวพวกนี้มันก็ไปเล่นด่านทั่วไปไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับ มันเน้น มันเน้นสะสมแล้วก็เล่นในด่านของตัวพวกมันเอง เล่นในด่านของในเรื่องของของมันเองอะนะ อืม เน้นสะสมไป แต่ตัวมันก็เท่อยู่แหละ อืม บาด็อกอีกแล้ว <laughs> บาด็อกนี่อีกอีกอีกตัวหนึ่งก็ ลุ้งเลยนะครับ ขยันออกซะด้วย มาขาดฟูตัวเดียว ไอ้ขาดตัวเดียวนี่ยากนะ ยังดีที่ขาดฟูนะเพราะเพราะผมไม่ค่อยอยากได้นะถ้าขาดโกคูนี่ผมเครียดเลยนะ แต่ดีที่ โกคูออกไวครับ แล้วก็ไม่ออกอีกเลยเนี่ย ไม่ออกอีกเลย ออกไวแล้วก็ไม่ออกอีกเลยเออดีว่ะ อืม โอ้โหเอออสโอเคพอละ พอแล้วนะ โอเคผมพอนะครับไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับในส่วนของ ไอ้เจ้าฟูนะก็ผมก็ แค่นี้ผมก็โอเคแล้วผมได้โกคูผมสบายใจแล้วครับ ผมได้โกคูตัวนี้ผมสบายใจแล้วนะโอเคก็ ประมาณนี้นะสำหรับตู้นี้นะเดี๋ยวเราไว้เจอกัน ตู้ที่มันน่าสนใจกว่านี้นะผมขอดองเพชรยาวๆแล้ว นะครับดองเพชรยาวๆรอตู้ที่มันน่าสนใจ เดี๋ยวค่อยกลับมาเปิดนะ โอเคใครสุ่มตู้นี้ไปนะครับได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับผม ไปแล้วจ้า